โอ้ ต้นจันได100 ปีพี่น้อง
ครับผม
อยู่เลาะกุด เพิ่นมา จำศีลภาวนาอยู่นี่
ซับซ้อนนะครับหินแถวนี้เป็นหินที่งาม
อันนี้เป็นหินหน้าผานะ ของพระเพิ่นมานั่ง จำศีลภาวนานะ หลบแดดหลบฝน
คนจักมาแต่ไส แตกมากเลย แต่ก่อนที่บ่เป็น แหล่งท่องเที่ยวอยู่ครับแต่ว่า คนที่บ่ใครมี
บ่มีประวัติวัดภูตะเภาทองเฮา
ประวัติ ครับ เพราะว่า
มีเงินอยู่100 กว่าบาท
อู้ลำบากครับ
กับหลวงปู่
ปู่เป็นพระที่บ่ถือเงิน เป็นพระที่ดีองค์นึงที่ผม เห็นพระมาหลายองค์นะ ที่มีเงินอะไรก็สร้างหมดไหม
บ่
ครับ
ปู่วัดภูตะเภาทองเฮานี่
ครับ นี่คือยังเจ้าถวายมื้อนี้ก็ได้เงินแล้วเด้นี่สิซื้อของมาเฮ็ดไป ซื้อของมาเฮ็ดเฮา
โอ้แต่ได้บุญ
เนี่ยเราคนลำบากหลายครับแต่ก่อน
จนถึงมาฮอดปานนี้เนาะจนคนที่รู้จัก
แต่เพิ่นเป็นพระที่มีเมตตาสูงครับผม
หลวงปู่
เพิ่นเก่งในทางเมตตา
ยังว่า ขอ ของดิบของดีนำเพิ่น
เขาจะได้แบบ ค้าขายบ่คือคนที่ค้าขายคนที่ว่า มีบ้านเช่าคนบ่เช่าคนบ่หยังมาหาเพิ่นเลยครับ เพิ่นไปเจียบให้
เพิ่นเฮ็ดมาประมาณจักปีนี่
อันนี้ครับ
วัดเฮานี่วัดภูตะเภาทอง
สร้างมาตั้ง2537ครับ
แต่237
ครับผม เพิ่นมาอยู่
37เดี๋ยวนี้ก็67
ครับ เพิ่นก็ได้40กว่าพรรษาเนาะ
โอ้
บวชแต่เป็นเณรมา
เพิ่นบวชแต่เป็นเณรมา
บ่เคยสึกจักเทื่อ
บ่สึกเทื่อ เพิ่นมาสร้างเพิ่นสร้างกันปู่มุตลินติบัดนี้สร้างพญานาค
ผม ปูมีเรื่ององค์แรก
สร้างพญานาค
ครับ
ปู่มุตลิน
ครับยังขาดเจ้าภาพอีกอยู่ตัวหนึ่ง ที่แรกเจ้าภาพเขาจองแล้วพอดีโควิดมาพา ก็หายไปเลย
คือว่าเพิ่นนิมิตท่านบ่เพิ่นว่าเพิ่นได้ลงไปเมืองพญานาคพุ่นติ
ครับผม
คุณยายเว้าสู่ฟัง ว่าปู่มุตลินพา ไป เมืองพญานาค ว่าซั่น
ไปเอามาปลูกเนาะตัวนี้เนาะ
เพิ่นจึงได้มา สร้าง ต้นหยังต้นผักพายบ่
ผักไผ่ครับ
เออผักพาย ภูเขา
ถ่ายภูเขา
รูปปู่มุจลินคือเพิ่นเด้อเนาะ
ฮะ
ไอ้รูปปู่มุจลินนะ อยู่ทางเทิง
มีทั้งอยู่บนครับ
จะไปเบิ่ง ปู่มุจลินที่หลวงปู่สร้าง ที่เพิ่นเขานิมิตหลวงปู่ จะพาหลวงปู่ลงไปเมือง พญานาค
ที่นี่เลยว่าเจ้าของเห็นแล้วก็เลยตกใจเด้ดูความตกใจของเจ้าของอะล่ะก็เลยถ่ายใหม่อีกถ่ายใหม่ไม่เลยบ่เป็นนี่ ถ่ายตอนแรกนี่ตกใจออกมาเป็นรูปนี้เลยนี่
ถ่ายก้อนหินก้อนนี้บ่ถ่ายก้อนหิน
ค่ะนี่ก้อนหินก้อนนี้ล่ะค่ะนี่
เจ้าขอนำหลวงปู่ซะก่อนมันเถาะ
แม่นค่ะขอซะก่อน
ขอนำหลวงปู่แล้วเอามันอยากถ่ายรูป
แม่นค่ะบอกว่านั่น ให้เพิ่นมาปกปักรักษาให้ปู่นี่แสดงปาฏิหาริย์ให้เบิ่งแหน่
เออ
ขอให้เพิ่นแสดงให้เบิ่ง
อันนี้ถ่ายแล้วแล้วมาได้รูปแบบนี้บัดนี้
ค่ะเลยออกมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
แต่ก็เข้ามาใกล้ๆ โอ้ เป็นคือจังพญานาคเนาะ
ค่ะ
รูปเพิ่นรูปองค์จริงเพิ่น
ปู่มุจลิน
อืมมุจลินผู้นี่ล่ะเพิ่นคล้องอยู่ในนี่
ชื่อเพิ่น
ค่ะ
โอ้ ขอวัด
ออกมาแล้วคนคิงลุก
คนคิงลูกคิงต่างเห็นกัน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นได้มาตั้งแต่ถ้าอันนั้น
หินก็เอานี่ขึ้นจากวังบาดาลนี่ล่ะค่ะ
คนออกจากวังบาดาลนี่ล่ะพากันมาคนก่อนกลับบ้านเพิ่นก็เลยขอหลวงพ่อไปที่กราบไหว้บูชา
เออ
เสียนิมนต์เพิ่นขึ้นหิ้งพระบ่มันจังได
แม่นเจ้ามนต์เพิ่นขึ้นนั่นล่ะ
อืม
ตั้งเรียบร้อยนี่ อันอยู่หานพระอยู่เฮือนน่ะนี่มีเทียนมีหยังนั่น
อ่า อ่า
อันนี้เป็นหานพระอยู่เฮือน
อืม
แต่ว่าตัวนี้สิต่ำกว่าหานพระอยู่เพราะว่าเพิ่นพญานาคเนาะ
เออเออเออ
เออก็เลยสิวางไว้ต่ำกว่า
อืม
หิ้งพระอยู่
อันนี้ก็เลยออกมาเป็นภาพจังซี่
ค่ะ ออกมาเป็นภาพแนวนี้ล่ะค่ะ
เพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ให้เบิ่ง
โอ้เนาะ
บัดนี้ผู้ขาก็เลยว่าคือบ่เว้าให้ลูกให้หลานญาติโยมเพิ่นมาขึ้นมาเว้าให้ฟังแหน่
อ่ะ
อันผู้เฮ็ดนี่เพิ่นก็เลยว่ามันเป็นหน้าที่หลวงพ่อเพิ่นสิอันตอนเพิ่นแจกผ้าเพิ่นสิบอกเองดอกว่าซั่นเฮาไปเว้ามันก็คือเฮาปรุงแต่งว่าซั่น
อืม ก็จะได้หินนี่เอาขึ้นมาจาก
เอาขึ้นมาจากวังบาดาลนี่ล่ะค่ะอยู่วัดนี่ล่ะค่ะ
วังบาดาล โอ้
วังบาดาลหรือว่าที่เพิ่นคนแต่ละวังน่ะเพิ่นก็สิมีเพิ่นที่มาคือว่า เพิ่นสิขึ้นมาสร้างโบสถ์ว่าหลวงพ่อนี่ขาดแคลนเงินมาคนปองให้แหน่
อ่า
สิขึ้นมาสร้างโบสถ์ซอยว่าซั่นน่ะเพิ่นไปเข้าเพิ่นนั่งอันนั้นเพิ่นนั่งนิมิตเพิ่นนั่งอิหยังเพิ่นน่ะ
อืม
คุณลงไปกับพ่อ
นั่งสมาธิ
นั่งเออนั่งสมาธิน่ะ
ค่ะ
ว่าหลวงพ่อนี่ก็ขาดเงินหลายเฮ็ดจังไดสิเป็นโบสถ์เป็นหยังให้ มาคนปองให้แหน่สิออกไปหาเงินซอยว่าซั่น
อ่า คนป้องให้เพิ่นขึ้นมา
แม่นค่ะเปิดบ้างเปิดอะไรเพิ่น
เปิดทางให้เพิ่น
อืม
แต่กี้เห็นวัดบ่มีผู้ใดขึ้นมาจักเที่ย อันหมวดแม่ๆมีแต่หมวด
ก็เลยไปเปิดปล่องพญานาค
เปิดปองพญานาคแต่พัดเปิดมานี่อัน
ได้เห็น
ซุ่มอันเพิ่นขึ้นมาท่องเที่ยวเพิ่นมาเนี่ยก็ปรากฏว่ามีพอได้อันได้จับได้บายไปแน่จักหน้อยลางเที่ยก็ได้กู้ได้ยืมได้ดอกก็ได้ที่ว่า
เรามาสร้างวัดนี่ล่ะค่ะ
มาสร้างนี่ล่ะ
โอ้เนาะ
จังว่าผู้ลางคนว่าหลวงพ่อคือบ่ออกรถตู้แน่เอาหยังมาออก อันดาวรถ ดาวรถส่งงวดรถทั้งสร้างเอ้าหลวงพ่อไหวบ่เขาสิมายึดเด้อรถแต่ว่าโลพะโลเพิ่นไหวบ่มาออกรถดาวมาจังซี่ซั่นดอกเพิ่นสร้างโบสถ์พร้อมกันบ่มีแนวรถก็บ่มีแนวพาไปแล้ววะเที่ยก็ถือนิมนต์ไปพู้นไกลๆพุ่นก็รถคันหนึ่งห่างก็แล่นก็สิบ่ฮอดหม้อง
เอาคู่ว่ามันเป็นออกมาเป็นอันเก่าอยู่
เพิ่นเลยอยากได้
กดยกเลิก
นี่ครับ ปู่มุจลินอยู่วัดภูตะเภาทองครับพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อพญานาคนะครับ นี่ครับ ปู่มุจลิน
ขอพรเพิ่นนะครับ ขอได้ดังทันใจโชคลาภนะครับจากบูชาของท่านใส่พระหัตถ์เพิ่นนั่นนะครับ
วัดภูตะเภาทองครับ สระน้ำโบราณ
ต่อไปขอพรจากองค์ปู่ครับให้ปู่ชี้หน้าผากให้นะครับ
องค์ปู่มุจลิน ที่เพิ่นเอาหินศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาถ่ายแล้วก็เป็นรูปปู่นะครับพี่น้อง
ครับคุณพี่นะครับ นะครับ ขอทรัพย์ขอโชคปู่ครับ ให้ปู่ชี้หน้าผากให้นะครับ